หล่อพอให้เธอเลี้ยวแต่ว่าฉันคนเดียวรักใครแล้วรัก
ท่านผู้ชมปรบมือค่ะปรบมือปรบมือ ขอเสียงหน่อยแล้วพ่อขอเสียงจับมือหน่อยค่ะ
เบสคำสิงห์อ้อนให้พลพลเปิดคอนเสิร์ตแต่เช้า ล่าสุดสาวเบสรักวนีคำสิงห์ได้ไปถ่ายละครเรื่อง นางฟ้ากรรมกรร่วมกับพระเอกหนุ่ม ทอยปฐมพงษ์และงานนี้ก็ยังมีนักแสดงสมทบมากมาย อย่างพี่พลพล พลกองเสง วันนี้ได้มาคอนเสิร์ตกับเพลงหล่อเลยของหนุ่มพลพลนั่นเองค่ะ โดยต้องยอมรับเลยนะคะว่าหนุ่มพลพลสามารถร้องเพลงได้เพราะมากๆ จนเหมือนกับการเปิดคอนเสิร์ตแต่เช้า จนทำให้สาวเบสถึงกับระบุข้อความให้กับคลิปวิดีโอนี้ว่าคอนเสิร์ตแต่เช้าเลย ซึ่งงานนี้ก็ดูสาวเบสจะชื่นชอบเป็นอย่างมาก ทั้งกรี๊ดกราดพร้อมจับมือไม่หยุด รวมไปถึงยังให้พระเอกของเรื่องอย่างหนุ่มทอยปฐมพงษ์ที่กำลังถ่ายคลิปวิดีโออยู่ร่วมกัน แสดงอารมณ์ให้สนุกสุดเหวี่ยงนั่นเองค่ะ ขอชื่นชมเลยนะคะว่ากองละครเรื่องนางฟ้ากรรมกรช่างสนุกซะจริงๆ ถ้าละครเรื่องนี้ออกมามั่นใจค่ะว่าจะต้องทำให้แฟนคลับรวมไปถึงคนไทยทั้งประเทศ ชื่นชอบละครเรื่องนี้อย่างแน่นอนค่ะ และดันให้เรตติ้งพุ่งกระฉูดจึงทำให้สาวเบสของเรามีละครมากขึ้นเรื่อยๆอย่างแน่นอน คนอะไรทั้งสวยแล้วก็เป็นคนที่ support คนอื่นเก่งแบบนี้ไม่แปลกเลยที่แฟนคลับต่างตกหลุมรักสาวเบสไม่มีหยุดนั่นเองค่ะ ขอให้สาวเบสเป็นคนที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปนะคะ เพราะแฟนคลับเองก็พร้อม support สาวเบสเช่นเดียวกัน ขอให้มีความสุขทำงาน และมีเวลาพักผ่อน จะได้ไม่ป่วยนั่นเอง ขอขอบคุณเบสคำสิงห์ ทอยปฐมพงษ์และพลพล
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่องโหนข่าวดัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ